สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Artz Hobby and Toys นะ คลิปนี้เป็นคลิป Unbox เปิดกล่องนะครับ เช็คแผงกับตัวนี้ IXCHEL นะครับ งานค่ายจีนนะ ช่วงนี้ค่ายจีนงานออกเยอะมากครับ Art Box ประมาณนี้นะ Reference ก็ที่ที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกที่เป็นดีไซน์ออกมานะครับ นี่เลย เห็นแล้วก็ร้องอ๋อ moon Gundam นั่นเองนะครับ คล้ายๆนะ เอาแค่คล้ายๆก็พอ ไม่ได้ก๊อปล็อกนะครับ มาเช็คแผงกัน อันนี้เป็น manual นะครับ แล้วก็ decal ยิบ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 ก็น่าจะติดง่ายไม่เยอะมาก ไม่มีแผ่นใหญ่ สบายๆหน่อยนะครับ แผงที่ให้มาด้วยจาก base หลักมันเนี่ย มันเป็นสีน้ำเงินขาวนะ อันนี้เป็นชั้น base แล้วก็พวกหลังมือต่างๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดขยับเหรอ เดี๋ยวขอดูอีกทีตอนประกอบนะ เป็น part ออกสีเทานะครับ อันนี้แผงน้อยหน่อย แล้วก็อันนี้จะเป็น อ๋อ เป็นชุดสี เป็นชุดเกราะแหละ น้ำเงินจะออกประมาณนี้นะ ดูในกล้องมันจะฟ้านะ แต่งานจริงมันจะเป็นน้ำเงินเข้ม มีม่วงปนนิดๆ แล้วก็อันนี้มันจะไม่ขาวเลยนะ มันจะเป็นออกเทาๆอ่อนๆนิดๆนะ ประมาณนี้ครับ อ่า เหมือนกับว่ามีสองเฉดนะ น้ำเงินเห็นไหมครับ น้ำเงินเข้มกับนี่ประมาณนี้นะ แล้วก็เป็น part ออกสีส้มๆเหลืองๆมานะครับ หลักๆแล้วโครงในก็จะเป็นสีนี้แหละ สีเทาเข้มนะครับแค่นี้ แล้วก็เป็นชุดโครงในนะ part สีใสที่เป็นสีเขียวนะครับ งานใสดีนะ ไม่ขุ่นดีมาก แล้วก็ part สีแดง โอ้โอเค สีแดงที่ออกเฉดประมาณนี้ แล้วก็พื้นผิวประมาณนี้ผมชอบมากเลย เพราะว่าเวลาประกอบก็ตัดง่ายนะครับ เป็นแดงด้านนะ แดงเข้มด้าน ครับ น่าจะเป็น part อาวุธนะ แล้วก็ base มีสองอย่าง สองอันให้เลือกใช้ แบบนี้แบบนี้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เดี๋ยวค่อยมาดูกัน มานับแผงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามแผงนะครับ และแผงอาวุธที่เป็น part ใสอีกหนึ่ง ก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสามแล้วกัน เพราะมันเป็นแผงเล็กมั้ง มา โอเค เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเรามาดูกันว่าตัวนี้ลูกเล่นดีไหม น่าสนใจขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วขอเวลาประกอบหน่อย แล้วก็มาดูกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ผ่านเข้ามารับชมการเปิดกล่องในครั้งนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่กันไว้นะ ว่าคลิปต่อไปเราจะมีคลิปอะไรมาพูดคุยกันนะครับ ก็ขอเวลาประกอบตัวนี้สัก สองสาม วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำคลิปพูดคุยกันว่าหลังประกอบเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการพูดคุยกันไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ